เราชนะอัปเดตล่าสุดกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมรับเงิน ห้าพัน บาท สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามาอัปเดตโครงการเราชนะกันนะครับสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมรับเงิน ห้าพัน บาทจะเป็นกลุ่มไหนนั้นรับฟังได้ในคลิปก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เราชนะอัปเดตล่าสุดกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมรับเงิน ห้าพัน บาทให้กับผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเพื่อใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ ที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้รับเบาะแสจำนวนมากเกี่ยวกับการทุจริตของประชาชนหรือผู้ประกอบการร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะโดยมีพฤติกรรมการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการเช่นการแลกวงเงินสิทธิ์เป็นเงินสดการขึ้นราคาสินค้านางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้รับเบาะแสจำนวนมากเกี่ยวกับการทุจริตของประชาชนหรือผู้ประกอบการร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการเราชนะโดยมีพฤติกรรมการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการเช่นการแลกวงเงินสิทธิ์เป็นเงินสดการขึ้นราคาสินค้าอย่างไม่เป็นธรรมเป็นต้นซึ่งกระทรวงการคลังได้ประสานขอความร่วมมือกระทรวงพาณิชย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการติดตามและตรวจสอบโดยหากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิดเงื่อนไขจริงจะระงับการใช้เครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่อง อี ดี ซี หรือแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าและดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป ดังนั้นจึงขอความร่วมมือประชาชนในการรักษาสิทธิ์ของตนเองและขอให้ผู้ประกอบงานร้านค้าและผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการโฆษกกระทรวงการคลังได้เน้นย้ำว่าประชาชนทั่วไปที่สละสิทธิ์ด้วยเหตุผลไม่มีสมาร์ทโฟนและได้มาลงทะเบียนในช่องทางเดียวกันกับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปและจะมีการโอนวงเงินสิทธิ์จำนวน ห้าพัน บาทให้กับผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเพื่อใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์หรือสมาร์ทการ์ดในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ประชาชนกลุ่มดังกล่าวจะสามารถตรวจสอบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือ call center ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง นอกจากนี้โฆษกกระทรวงการคลังได้แถลงเพิ่มเติมถึงความคืบหน้าของโครงการณวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน สิบสามจุดเจ็ด ล้านคนได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจำนวน สี่หมื่ มื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้า ล้านบาท สอง ประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่งและกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นและยืนยันการใช้สิทธิ์ร่วมโครงการแล้วมีจำนวนมากกว่า สิบหกจุดหก ล้านคนและมีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจำนวน ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท สาม ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน ศูนย์จุดห้า ล้านคนมียอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์สะสมตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาททำให้มีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการแล้วรวมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบจุดแปด ล้านคนคิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า เก้าหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ทั้งนี้เป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านค้าธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการรวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าและผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านกิจการ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก เอ็ม คอท และกรุงเทพธุรกิจและขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก The Bangkok Insight นะครับและนี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมของโครงการเราชนะที่ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มที่มีการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศมากกว่า เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทไปแล้วและสำหรับประชาชนกลุ่มแรกที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะรู้ผลการรับเงินในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมซึ่งจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทและจะสามารถใช้เงินได้ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ